กวาง มึงไม่สนใจของกูเลยเหรอว้าว ไม่กินเลยนี่ แหดดองไม่ต้องกินเลยกูแม่กิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่นี่เลยนะครับ บ้านสวนกวางนะครับ ไปแล้วถึงแล้ว บ้านสวนกวางพัทลุงนะครับ ทุกคนนี่อยู่ที่อำเภอศรีนครินทร์นะครับเราจะเข้าไปดูว่าสวนกวางข้างในมันมี กวางอะไรกันบ้างนะครับ มีกวางอะไรให้เราขี่ดูเอ้ยไม่ใช่ให้เราดูกันบ้างนะเราไปดูพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ นี่ โอ้เห็นแล้วยัง มันเป็นร้านเชิงประมาณกับพวกคาเฟ่ให้อาหารกวางอะไรเงี้ย ให้อาหารกวางอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนี่ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามานะ บ้านสวนกวางมาถึงก็จะเป็นร้านคาเฟ่เลยนะครับ ร้านคาเฟ่นะครับ อันนี้เห็นว่าไม่มีค่าเก็บอะไรนะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปข้างในกันก่อนนะ อาหารป้อนชุดละสามสิบบาทนะครับให้กวางนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลองดูสำรวจกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างฮะ นี่เป็นที่มันนะว่ามีอะไรบ้าง จุดเริ่มต้นตรงนี้ เป็นวิว ร้านสัตว์ อยู่ปนไหนนะไปเราไปศึกษากันเองว่านะ ในส่งศึกษาไปโต๊ะไป มันก็ไม่ได้มีอะไรบ้างมันเป็นสถานที่นั่งเฉยๆเนี่ย เห็นแล้วยัง เดี๋ยวเราลองดูนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรบ้างนะครับ แค่เป็นพวก ร้านคาเฟ่เฉยๆเนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวเราเราลองเดินเข้าไปฝั่งนี้ดูนะว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้างอีก เออ อันนู้นมีกวางแล้วเดี๋ยวเราลองเดินเข้าประตูนี้นะ สุดท้ายไม่รู้มันจะเป็นไงบ้างนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาดูนี่ก่อน อันนี้จะเป็นอะไรนกยูงไหม เออ ไม่เคยเห็นหลายวันเลยนี่นี่นกยูงเปลือก เว้อหวัดดี หวัดดีเบ้า แฮ่มึงเลยนะกูจัง อันนู้นน่าจะเป็นตัวผู้นะสวย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ นี่จะเป็นไข่อะไรวะนี่ ไข่ซินกี้ซินกี้นะ <laughs> นี่จะเป็นไก่ซินกี้ ซินกี้อะไรไม่รู้ ก๊อปไม้วะ ไก่มันน่ารักจังครับโดนตัวได้ไหมวะ จ้าเอ๋ เอ๊ ไม่เห็นตามเลยนะทุกคน นี่ไข่ซิงกี้ แล้ว โอ้ นั่นมาเลยอีกที่ ในตามัน เหม็นเลยไก่นี่มันเบื่อไก่เลยอะซิงกี้ซิงกี้อะ ไงวะในตา
นั่นไก่ได้ยันอันเลย
ไก่ซิงกี้นะครับแต่ว่าเหม็นในตามเลยนะ อืมเนาะ ตามันไม่มีเลยเดี๋ยวมาเลยนี่ ในตามึงมั้งวะ ไม่เห็นมานี่ เคยเลยเลย เลยเห็นมาวะ มันเลยไม่เห็นแน่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะ มีอะไรกันต่อนะครับทุกคน ไก่ซินกี้ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นวิว แคมปิ้งแคมปิ้งนั่งบรรยากาศนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปกันต่อว่ามีอะไรอีกนะฮะ สวนมีแค่นี้ครับ วิวบรรยากาศดีมากนะฮะเหมาะสำหรับคนที่พาแฟนหรือว่าอะไรมานะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะ อะไรหลานรำข้าวอ่ะ นี่เข้ามาได้ใช่ไหมนี่ ก็จะหมดแล้ว อันนี้ก็เลี้ยงอะไรเห็นไม่มีตัวมันเลยนะครับ ไก่ป่าแม่ได้แล้วไงถึงนี้ ไม่เห็นไก่มันเลยนะไม่รู้ตัวอะไรครับ มีแค่กรงมันอย่างเดียว นี่จะเป็นป่าทุเรียนแล้วมันไม่มีอะไรแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินกลับก่อนนะ หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรนะ ฮ่าฮ่าไอ้ลูกเช้าก็ จ้างเจ้า มีปัวอะไรไหมครับ ใครไม่มีปัว ดีเลยอะไร เยอะปะนั่นเลย ก็ขับมาที่นี่นะ จุดเริ่มต้นมาเลย เดี๋ยวไปดูกวางก่อนนี่นะ สวนกวางแต่ไม่เห็นกวางทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกวางกันก่อน ที่พักในตัวด้วยนะใครที่อยากจะมาพักผ่อนที่นี่เลยนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ นี่ตอนนี้ก็อยู่หน้าส้น กวางเลยอ่ะ กวางจริงนะครับ อืมกวางเป้ ข้างบนจะเป็น เตหนังนะ ก็ได้นะแต่พูดถึง กวาง กวางเออกินมาของกู กวางเออ กวาง มึงไม่สนใจของกูเลยเหรอว้าว ไม่กินเลยนี่ หยาดดองไม่ต้องกินเลยกูไม่ให้กิน นางกวาง นางกวางเหรอ นี่กล้องปีนี่ <laughs> ไม่ให้กินดำ <laughs> ไม่ให้กินเลย เอาไป
เอิดกว่าเอิดกว่า
อยากเลือดอ่ะเพื่อเล่นก่อน
มันเลี่ยเลี่ย
เอาเอิดไม่เอิดอ่ะกินแล้วเออ ร้อยมา ร้อยนี่เงี้ยนี่ จุกกูก่อน นี่อันเลยนี่ ไม่กินเลย งอนอย่านอนงอน ไปได้แล้วงอนแล้ว <laughs> ต้องป่าไปหามันไหม มันงอน กูต้องพาไปหาหลาน แมว แมว
มีแต่แมว
แมวแมวเอา เจ้าเบื่อเปล่าไอ้ไอ้มันเหลา มันมีงอนนะ เอานะครับ เส้นเลียก็เดี๋ยวไปยกกวางมาเส้นเลียนะครับ เขามันก็มีตีกาแฟ ตีอาหารสัตว์นะครับแล้วก็ ตีปักนะ ใครจะมาตีปัตตลุงก็ได้นะครับอยู่อำเภอศรีนครินทร์นะ สวนกวางนะครับ โอเค ครับผมว่าไปละแค่นี้แหละ